สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I am Thip นะคะ ตอนนี้ทิปก็อยู่ที่งานปลายฝนต้นหนาวนะคะ อยู่ที่ ที่ว่าการอำเภอเลิงนกทานะคะ ตอนนี้ทิปก็ มาเที่ยวงานวันแรกนะคะ วันที่10นะงานมีถึงวันที่16ตุลาคมนะคะ อันนี้เราก็จะมาดูของกิน นี่ดูสังเกตดูร้านค้าเยอะมาก นะคะคุณผู้ชม คนเยอะมากนะ พยายามยกกล้องให้สูงเนาะ ติดมาเยอะเยอะมาก สินค้าเยอะมากนะคะคุณผู้ชม ของกินเยอะมากเลย ดูของกิน โดยเฉพาะร้านปลาหมึก ร้านนี้คนเยอะมาก นะร้านไข่ ปลาหมึก นี่มาล่าก็มีนะคะ อันนี้เป็นทอดมัน ฝั่งนี้ก็เป็นป๊อปคอร์นนะคะคุณผู้ชม นี่เป็นอาหาร ของฝากนะคะ ตอนนี้ก็เป็นผัดไทย ผลไม้มะม่วง ตอนนี้มีส้มตำด้วยนะคะ ไก่ทอด เป็นผัดไทยนะคะ นี่ร้านยำ น่ากินมาก ไข่หมึก อันนี้เป็นผัดไทยกุ้ง กุ้งน่ากินมาก คุณผู้ชมมาเที่ยวได้นะคะ อันนี้เป็นเกาลัดนะ มีร้านขนมจีนด้วย หมูน้ำยาเยอะมาก นี่ดู เยอะมากเยอะมาก ฝั่งนี้ก็จะมีลูกชิ้นนะคะ มียำ คุณผู้ชมดูยำ ของน่ากินมาก
อร่อยอย่างแรงเลย นะคะ
ขนมด้วยอันนี้ซูชินะคะ
นะไปอีสานมาบอกอีสานเด้อนะผู้ใดสน
ของกินเยอะมากนะคะคุณผู้ชม
น้ำกันเด้อค่ะที่
มีไส้กรอกอีสาน
มีแห้งเด้อจ้า
ปลาหมึกไม้ละ5 บาท
ใครที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ของดิฉันแล้วชิมฟรีค่ะหยิบได้เลยชิมฟรีค่ะมาดื่มไมโลมาจับฉลากมาจกฉลากก่อนได้เด้อค่ะในกล่องวิเศษ
ลูกชิ้น
อันนี้ 199 บาทค่ะลูกค้าด้วยนะคะ
ของทอดลูกชิ้น
ตอนนี้จัดโปรโมชั่นเลยค่ะนะทั้งลดทั้งแถมราคาพิเศษแล้วยังมีของแถมรวมไปถึงของพรีเมียมแถมยังได้สอยดาวกับเราด้วย
หอยแมงภู่ไม้50 บาท ได้เยอะมากนี่มี บาร์บีคิวอันนี้คือไก่ทอดเกาหลีนะคะ
นะคะต้องตื่นเต้นกันแล้วล่ะเพราะว่า
น่ากินมากค่ะคุณผู้ชม
ของรางวัลของเรานั้นเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นทีวีสีจอแบน42 นิ้วนะคะกระทะไฟฟ้าหม้อหุงข้าวโอ้แล้วก็อะไรนะคะกาน้ำร้อนรวมไปถึงพัดลมโอ้
อันนี้คือน กกระทาทอด ก็มีร้านกาแฟ
ย ผู้โชคดีของเราเนี่ยดีใจมากๆเลยได้กระทะไฟฟ้าไปแล้ว
สุดนะคะสุดทาง
วันนี้ของ
มีรองเท้า
ออก
เนี่ยเราก็เดินกลับ
มากนะคะแต่ยังเหลืออีกหลายดวงเลย ดาวทุกดวงของเรามีรางวัลเพราะฉะนั้น
ร้านค้าเยอะมาก
นะคะเปิดดวงไหนก็มีรางวัลแต่ว่าจะได้เป็นอะไรก็ยางมาซิมได้ด้วยจ้า
นะคะ
มาเร็วผู้สาว
10 บาท
อยากงามขึ้นอีก
อันนี้ไม้ละ5 บาท
เออ
อันนี้ขนมจีบ20 บาท
เลยนะจ้าแวะ
แล้วก็มีโค้กวุ้นด้วยนะคะคุณผู้ชม
จัดเต็มจัดโปรโมชั่น
อันนี้เป็นยำนะคะคุณผู้ชม น่ากินมากดูดิ สวยมากเลย แล้วก็มีไข่หมึก ไข่หมึก50 บาท กุ้งทอดนะคะ50 บาท นั้นเป็นหอยทอด40 บาท แล้วก็มีกะละแม กะละแมค่ะ กะละแมใบเตยกะละแมกะทิสด น่ากินมากเลยอ่ะ ยำหอยนางรมนะคะทะเลดอง น่ากินเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชม มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะคุณผู้ชมคนเยอะมากวันแรก วันนี้คือวันแรกนะคะวันที่10 ตุลาคมมีถึงวันที่16 ตุลาคมนะคะ เยอะมาก โอ้โหไก่ทอดชำๆย่างกันสดๆเลยนะคะคุณผู้ชม ก็มีขนมจาก3 มัด100นะคะ มีเกาลัดนะคะคุณผู้ชม ทอดสดๆเลย อันนี้คือขนมแพนเค้กนะคะ ก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะมีอาหารตามสั่งมีขนมจีน ก็จะมี เคสมือถือนะคะติดฟิล์มกระจกเสื้อผ้ากระเป๋า หมวกต่างๆเสื้อนะคะ เคสมือถือ ฟิล์มกระจกนะ50 บาท ก็จะมีของเล่นเด็กนะคะ มันก็จะเป็นโซนเสื้อผ้า ของเล่นเด็ก